ครับ สวัสดีครับผมนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับ Line สำหรับในคลิปนี้เนี่ยนะครับ ก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาดูในส่วนของการ up gear เพื่อหาเจ้ารองเท้าปีกเมฆกันนะครับ สำหรับผมเนี่ยรองเท้าปีกเมฆเนี่ย เจ้ารองเท้าปีกเมฆตัวนี้นะฮะ เป็นตัวที่ผมชอบใช้มากๆ เพราะว่าในส่วนของเจ้ารองเท้าปีกเมฆเนี่ย มีความสามารถนะครับในส่วนของการปรับลดแร่ ทีมที่สองของผมเนี่ยฮะเป็นทีมที่ใช้เล่นในส่วนของ พี วี พี นะครับ สังเกตเลยนะครับว่าผมจะใส่รองเท้าปีกเมฆเนี่ยเกือบทุกตัวยกเว้นแชมเปญ เพราะว่าแชมเปญเนี่ยเราเน้นในส่วนของการโจมตีแรงนะครับสำหรับสาย พี วี พี นะครับ ใครชอบลุย พี วี พี ชอบเล่น พี วี พี แล้วก็ ผมว่าน่าจะได้รับชัยชนะได้ดีนะฮะ ผมไม่ได้ใช้โล่เลยนะฮะ เนี่ยครับ ติดรองเท้าทุกตัว ผมติดรองเท้าหมดเลยนะครับ แม้กระทั่งปลาก็เจ้าฉลามนี้ก็ติดนะครับ เพราะว่าเจ้ารองเท้าพอมัน มันแร่น้อยนะฮะ สังเกตว่าทุกตัวเนี่ยแร่จะใช้นิดเดียวเองนะครับ เนี่ยฮะ อย่างเจ้าบาร์โพไซดอนนี่ใช้แค่เก้าร้อย พอมันใช้น้อยเนี่ยนะครับ แร่น้อยเนี่ยมันก็เลยจะทำให้ตัวเราเนี่ยออกเยอะ นะครับ ก็ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับ ไปล่าเจ้ารองเท้าปีกเมฆกัน นะครับ ผมเตรียมไว้แล้วในส่วนของ อุปกรณ์ มาอัพกันทั้งหมดวันนี้นะฮะ ห้าอัน เนี่ยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขอแค่มาสักอันนึงเนี่ยผมก็โอเคแล้วนะครับ เพราะว่าก็จะเอาไว้ไปลุย พี วี พี นะครับ อ่ะ ไปดูกันเลยครับ ครั้งที่หนึ่ง มาไหม ลองดูครับ มาไหมครับ ฮึด โอ้โห มาเลยครับ คู่แรก อื้อหือ ชิ้นแรกก็ได้เลยนะครับ ก็จริงๆก็ตัวนี้ถือว่าค่ายังไม่ดีมากนะครับ เพราะว่าค่าลดแร่เนี่ยถือว่ายังไม่เยอะ ถ้าเยอะเนี่ยจะลบหก โอเคนะฮะ ถือว่าได้มานะครับ โอ้โห ชิ้นแรกก็ได้เลย อ่ะ ไปดูชิ้นที่สองต่อเลยครับ ฮึด โอ้โห เกาะศักดิ์สิทธิ์ ค่าไม่ดีด้วย ไม่เป็นไรครับ เก็บไว้ไปย่อย อ่า เลื่อนครับ ชิ้นที่สาม มาดูกันครับ จะมีรองเท้าอีกสักคู่นึงไหม โอ้โห โล่แห่งการป้องกัน หนู <laughs> ได้โล่ ผม ไม่ค่อยอยากได้ฮะ โล่ไม่ได้ใช้เลย โล่นี่มีเป็นสิบอันเลยนะ เอาไปใส่ให้ตัวที่ไม่ได้ใช้ ตัวนี้ก็ถือว่าค่าพลัง กลางๆฮะ ไม่ดีมาก เหลืออีกสองอันครับ จะมาอีกสักหนึ่งไหม ดูฮะ ครั้งที่สี่ไปครับ รองเท้า โอ้โห โล่อีกแล้ว เฮ้ย เกาะอีกแล้วครับ อื้อหือ แล้วค่าไม่ดีด้วยฮะ เกาะเนี่ย สี่สิบสี่ นี่ถือว่าต่ำนะฮะ กลางๆนี่ต้องได้สัก ห้าสิบ อัพ ถ้าสูงนี่ต้อง หกสิบ หกสิบ อัพ คู่สุดท้ายครับ ไปดูกัน เฮ้ย รองเท้ามาหน่อย โอ้โห กลางโล่มาเกาะอีกแล้ว เกาะสามอันนี้ ห้าห้า ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ถือว่าสุดยอดนะครับ โอเค ผมจะให้ไปดูตรงนี้นิดนึงนะครับ ในส่วนของ พี วี พี ที่ผมใช้เนี่ย คือผมเนี่ยมีเกียร์ limited แค่อันเดียว โอ้โห ดูฮะ นี่มาตีผมนะครับ นี่ผมก็ชนะอีกแล้ว โอ้โห นี่ผมแพ้ แล้วก็อันนี้ออกไปตี มีคนนี้นี่มาแก้แค้นนะครับ ผมก็ชนะ ดูตัวดูนะฮะ ดูนะ ผมจะให้ดู เนี่ยครับ อือหือ เกียร์นี่ถือว่า limited หลบ skill นี่ หนึ่ง สอง สาม โอ้โห ประมาณ ห้า หก ตัวนะครับ สำหรับเกียร์ limited ลองไปดูฮะ คนนี้เนี่ยเข้ามาแก้แค้นผม แต่ผมชนะได้นะครับ สำหรับทีมป้องกันก็ของผมก็จะเป็นทีมนี้ เนี่ยครับ มีแต่ว่าผมเอาแชมเปญตัวนี้เห็นเขาก็ลองเอาใช้แชมเปญสามตัวดู แต่จริงๆ อ่ะ ลองไปดูฮะ ลองไปวิเคราะห์ดูว่าทำไมเราชนะได้ เนี่ยฮะ ก็ชนะรัวๆนะ เนี่ยครับ เนี่ยฮะ ผมก็ชนะ ก็ชนะได้อยู่นะ ผมเล่นโดยการกดออโต้นะฮะ เนี่ยครับ ก็มีมาตีเราก็ป้องกันชนะก็มี แพ้ก็มีรัวๆนะครับ แต่ก็ส่วนใหญ่ก็จะชนะนะ เพราะผมใช้รองเท้านี่มันรู้สึกว่าคลิกฮะ คลิกมาก โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วฮะ ยังไงก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ Line Ranger by Eak Channel ด้วยนะครับ แล้วก็ยังไงเดี๋ยวกลับกันมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ ก็วันนี้ไม่มีอะไรแล้วครับผม สวัสดีครับ